ผมเขียนขึ้นมาเพื่อให้มันเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือมีตัวละครทั้งหมด3ตัวนะครับมีดอกหญ้าน้ำค้างแล้วก็ดวงดาวนะครับ เรื่องราวสตอรี่ของเพลงนี้มันมีอยู่ว่าไอ้ดอกหญ้าที่มันเติบโตสวยงามในทุกๆยามค่ำคืนได้นะครับด้วยการดูแลของน้ำค้าง มันไปคิดว่า มันสวยงามได้เพราะดวงดาวเพราะว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ดอกหญ้ามันเกาะน้ำค้างไว้แล้ว ดวงดาวดวงจันทร์มันทอแสงลงมามันเป็นประกายนะ มันก็เลยคิดเข้าใจมาตลอดว่าเนี่ยแหละคนที่ทำให้ฉันสวยงามได้ก็คือดวงดาวเนี่ยแหละหารู้เลยไหมว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งอย่างทั้งการเติบโตทั้งความสวยงาม คือน้ำค้างนะครับเพียงแต่แค่มันไม่เคยมีโอกาสได้พูดเพลงนี้ผมก็ขออนุญาตมอบให้คนที่อยู่ในสภาวะ ที่หวังดีโดยที่ไม่หวังกลับนะครับ ฉัน เปรียบฉันไว้เป็นน้ำค้างที่ล่วงหล่น จากฟ้า นภาลัยโอบกอดพื้นทรายพื้นดินปกคลุมดูแล เหล่าดอกไม้ ให้สวย งดงามตามกาลเวลาแต่พอเช้าฉันก็ไร้ค่าแสงแดดส่องมาปกคลุมทดแทนดอกหญ้า ก็เติบโต ด้วยน้ำค้างที่คอยดูแลแต่ยายน้อเจ้าถึงคอยแต่ดวงดาวส่องแสงกระทง ด้วยความคิด ว่าดวงดาวคือคนทำดอกหญ้าให้งดงามได้แต่หาไม่รู้เลยไหมน้ำค้างคือผู้หวังดี ไม่ใช่ฝน ไม่ใช่ลำธารที่หล่อเลี้ยงความงามของเจ้าดอกหญ้าไม่คิดบ้างเลยหรือเปล่า ว่าเจ้าเติบโตทุกวันเพราะใคร นี่แหละหนอความรัก วัฏจักรของความรู้สึก พอเราต่างคนต่างหนึ่ง หลายคนก็สารพัดหนึ่งต่างแสดงความรู้สึกตีราคาค่าความรักของมันกันไปเอง ฉัน เปรียบเพลงนี้ไว้เช่นความรักที่บริสุทธิ์ จากสามัญสู่สูงสุดความรักน่ะเกิดขึ้นกับคนทุกคน แต่ว่าใคร เราใครหนอที่จะหวัง แค่เพียงดูแลแต่ใหญ่หนอ เจ้าถึงคอยแต่ดวงดาวส่องแสงกระทม ด้วยความคิด ว่าดวงดาวคือคนทำดอกหญ้าให้งดงามได้แต่หาไม่รู้เลยไหมน้ำค้างคือผู้หวังดี นี่แหละหนอความรัก วัฏจักรของความรู้สึก พอเราต่างคนต่างหนึ่ง หลายคนก็สารพัดหนึ่งต่างแสดงความรู้สึกตีราคาค่าความรักของมันกันไปเอง และฉัน เปรียบเพลงนี้ไว้เช่นความรักที่บริสุทธิ์ จากสามัญสู่สูงสุดความรักน่ะเกิดขึ้นกับคนทุกคน แต่ว่าใคร เราใครหนอที่จะหวัง แค่เพียงดูแลแต่เขา ไม่ขอแม้แต่จะมาเป็นผู้ครอบครอง โอ้ยใหญ่ เจ้าความรักอย่าเป็นเช่นนี้ไม่มีเข้าใจ ไอ้คนที่หวังดีคือคนที่ใกล้แต่คนไกลกลับกลายเป็นผู้โชคดีแต่น้ำค้างก็ยังคงคอยทำหน้าที่ของมันต่อไปแค่เห็นดอกหญ้าให้สวยงดงามได้เท่านี้ก็ปลื้มปริ่มใจ ก็เพราะฉัน นั้นเกินมาเพื่อไม่หวัง อะไรแม้แต่และเธอจะรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ความรักของฉันคือการหวังดีฉันไม่ใช่ฝน ไม่ใช่ลำธารที่หล่อเลี้ยง ความงามของเจ้าดอกหญ้าไม่คิดบ้างเลยหรือเปล่า ว่าเจ้าเติบโตทุกวันเพราะใคร ดอกหญ้าไม่คิดบ้างเลยหรือเปล่า ที่เจ้าสวยงามทุกวัน นี้เพราะใคร ขอบพระคุณครับวัฏจักรความรู้สึกนะครับ หนึ่งในเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่